No pain no gain No rain no flowers มันแปลว่าถ้าคุณไม่มีความเจ็บปวดคุณก็จะไม่เติบโต ถ้ามันไม่มีฝนก็จะไม่มีดอกไม้ให้คุณเห็น โลกใบนี้นะครับ คุณต้องเรียนรู้มัน คุณไม่มีทางไม่เคยเสียใจ อย่าลืมให้โอกาสกับตัวเอง ผิดพลาดแล้วเริ่มต้น ผิดพลาดแล้วก้าวแล้วลุกขึ้นเดิน เรื่องของความรักก็เหมือนกันลุงตี่ว่ามันเป็นวลีง่ายๆนะครับที่ทุกคนรู้จักธรรมชาติของการเติบโตและสร้างความสำเร็จความงดงามจากความอดทนที่มันมี No pain no gain ลุงตี่ว่าเราคงเคยได้ยินคำนี้เยอะแยะว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณไม่เจ็บปวดคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณพยายามผลักดันตัวเองให้ถึงขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นในยิมก็ดีเวลาคุณออกกำลังแล้วคุณต้องการสร้างกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อคุณก็จะเจ็บปวด ในชีวิตส่วนตัวของเรา มันมีความหมายที่แท้จริงอยู่เยอะมากที่ลึกซึ้งมากในเรื่องนี้ มันเตือนเราว่าการที่เราจะบรรลุสิ่งที่คุ้มค่านั้น เราอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทาย และการเอาชนะอุปสรรค เช่นเดียวกับกล้ามเนื้อที่ถูกสร้างขึ้นโดยการออกกำลังกาย คุณลักษณะทักษะและความยืดหยุ่นของเราถูกสร้างขึ้นจากการเผชิญหน้าและเอาชนะความยากลำบากในทำนองเดียวกัน ทุกความท้าทายที่เราเผชิญ ทุกความพ่ายแพ้ที่เรามี มันคือโอกาสของการเติบโต สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เหตุบังเอิญที่ขัดขวางเราเท่านั้นนะครับ แต่มันคือบททดสอบความมุ่งมั่นของเรา ความแข็งแกร่งของเรา มันจะท้าทายให้เราก้าวไปสู่โอกาสที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ และค้นหาจุดแข็งที่เราไม่รู้ว่าเรามีมัน No rain no flowers วิถีของธรรมชาตินั้น สอนให้เรารู้ถึงความอดทน ความยืดหยุ่นและความหวัง ฝนที่มีท้องฟ้าสีเทา และบรรยากาศมืดมน มักจะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่อำนวยความสะดวก แต่คุณรู้ไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยท้องฟ้ามืดมนมันหม่นมันหมองเนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้เราไม่สามารถก้าวเดินตามแผนการเราได้ แล้วมันก็มีความรู้สึกหดหู่รู้สึกเศร้าแต่คุณนึกถึงนะครับว่ามันคือท้องฟ้าที่กำลังมีเมฆแล้วมันจะกลายเป็นฝน แล้วเมื่อมันมีฝนมันก็จะเกิดชีวิต ดอกไม้ก็จะเบ่งบาน แม่น้ำก็จะไหลตามวิถีทางของมัน วงจรชีวิตมันก็จะเดินต่อไป แต่ถ้ามันไม่มีทุกวงจรนี้มันก็หยุดชะงักในช่วงชีวิตของเราเช่นกัน เรามีช่วงเวลาแห่งพายุฝน ช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า ความยากลำบาก ความไม่แน่นอน ช่วงเวลาเหล่านี้แม้มันจะท้าทาย แต่เราก็มีความสำคัญที่จะช่วยให้เราเติบโต ดอกไม้เนี่ยกว่าจะผลิบานเป็นดอกไม้ที่สวยงามนั้น มันต้องเป็นต้นกล้ามาก่อน ผ่านลมผ่านแดดผ่านฝน แล้วมันจะเบ่งบานออกเป็นดอกไม้ที่สวยงาม มันเป็นการแสดงความสำเร็จ ซึ่งเกิดจากการเรียนรู้เราก็เช่นกัน หากเราผ่านเหตุการณ์เหล่านี้มันจะทำให้เราเติบโตส่วนบุคคลของเราได้ เราแต่ละคนนี้มีความท้าทายเป็นของตัวเอง มีพายุที่ต้องเผชิญ แต่สิ่งที่สำคัญต้องจำไว้คือ พายุเหล่านั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อทำลายเรา มันอยู่เพื่อหล่อหลอมเรา และก็หล่อหลอมเราให้แข็งแกร่งขึ้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ลุงตี่อยากจะบอกทุกคนว่าขอให้มองสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นก้าวย่างสู่ความยิ่งใหญ่ มันเตือนเราเลยว่าหลังจากทุกพายุทุกครั้ง สายรุ้งมันจะเกิดขึ้น หลังจากทุกความท้าทายย่อมมีโอกาสเสมอ ดังนั้นครั้งต่อไปนะครับ หากคุณเผชิญกับความท้าทาย จงจำคำเหล่านี้ไว้ว่าโอบรับสายฝนฝ่าฟันความเจ็บปวด รอคอยดอกไม้ที่มันจะเบ่งบานสะพรั่งอย่างใจจดใจจ่อแล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณ การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่จะดียิ่งกว่าหากเราได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ด้วยประสบการณ์เราเอง หรือประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จ ลุงตี่มีอีกหลายกลยุทธ์ที่จะมาแนะนำให้เรา มันจะอยู่ในหลักสูตร 8x12 ที่ลุงตี่มี หากคุณสนใจจะเรียนรู้ก็ทักทายกันมา กดติดตามช่องของลุงตี่ไว้ กดไลค์กดแชร์ไว้ แล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีก คอมเมนต์กันมาก็ได้นะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO